สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับไร่สุขสวัสดิ์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พาเข้าสวนไผ่สุขสวัสดิ์นะคะ ไผ่เลี้ยงหวานสุขสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ พามาเก็บไผ่นะคะ จะหาเงินวันนี้สัก500 บาทนะคะท่านผู้ชม ไปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนไผ่เลี้ยงนะคะ ไผ่เลี้ยง ทางอื่นทางท้องถิ่นอื่นอาจจะเรียกว่าไผ่สามฤดูนะคะ ไผ่สดิ้งนะคะ ไผ่เลี้ยงน้องแล้วแต่นะคะ แต่ว่าทางแถบนี้เขาจะเรียกว่าไผ่เลี้ยงนะคะ บางคนก็ เรียกว่าไผ่เลี้ยงหวานนะคะ แต่จริงๆแล้วรสชาติเขาจะขมนะคะ ต้องต้มน้ำทิ้งออกประมาณ 1-2 น้ำนะคะ ถึงจะทานได้ อันนี้ถ้าทางแถบอีสานของเราก็ จะใช้แกงนะคะ ซุปหมกนะคะ ทำหน่อไม้ดอง ทำหน่อไม้ถุงนะคะ ทำได้หลายอย่าง ในโซนนี้ปลูกประมาณ100ต้นนะคะ100ต้น ถ้าให้น้ำให้ปุ๋ยถึงจริงๆ ก็ประมาณ100ต้นนะคะ ไผ่เลี้ยงที่ปลูกที่สวนจะเป็น พันธุ์เบานะคะ ท่านผู้ชม พันธุ์เบานี่เขาจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ จะออกตั้งแต่มกราเลยนะคะ ถ้าเขาได้สิ่งกระตุ้นที่เป็น สภาวะที่เหมาะสมนะคะ เช่น น้ำนะคะ น้ำดีปุ๋ยดีนะคะ เขาก็ จะออกหน่อแบบเยอะมากนะคะ ช่วงนี้หน่อก็จะเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยอาจจะ บริหารจัดการง่าย แต่ว่า ราคาก็จะค่อนข้างถูกนะคะ ไปค่ะ เดินดูกัน อันนี้เราจะเก็บวันเว้นวันนะคะ เพราะว่า ในโซนนี้ก็แค่100ต้นเก็บครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ10กิโล ตอนนี้ราคาอยู่ที่กิโลละ50บาทนะคะ 50บาท ถ้าขายส่งก็จะอยู่ที่40บาท 35บาท แล้วแต่พื้นที่นะคะ แต่ว่าที่นี่หน่อไม้ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าเรามีตลาดชุมชน ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ มีพ่อค้าแม่ค้าลูกค้า ค่อนข้างเยอะนะคะ ที่มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ เนี่ยค่ะ ทรงพุ่มก็จะไม่สูงมากนะคะ การบริหารจัดการก็จะมีแค่ ดูแลเรื่องหญ้า เพราะว่าช่วงนี้แขนงเขาก็จะยังไม่เยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกในคลิปเมื่อวานนะคะ ว่า เราจะ เก็บหน่อไม้ยังไงไม่ให้มีแขนงเยอะนะคะ ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะปลูกไผ่นะคะ ให้พอใช้จ่ายในแต่ละวันแนะนำให้ปลูกประมาณ 200 ต้นนะคะ แล้วก็เก็บวันเว้นวัน อย่างที่บอกเพราะว่า ในโซนนี้100ต้นนะคะ เก็บครั้งหนึ่งได้500 บาท ถ้าเราปลูก200ต้นนะคะ 200 ต้นก็ ใช้พื้นที่แค่2งานนะคะ ดูแล จัดการแค่ เช้าละ2ชั่วโมงนะคะ ในเวลา2ชั่วโมงก็สามารถหาเงินได้500 บาท ก็ถือว่า โอเคนะคะ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เวลาที่เหลือเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ค่ะ บางคนทำงาน บริษัททำงานราชการใกล้บ้านนะคะ ก็ สามารถปลูกไผ่แล้วก็เก็บตอนเช้านะคะ แล้วก็ที่เหลือเวลาก็ไปทำงานอย่างอื่นได้ค่ะ ถ้าเราปลูก2งานนะคะ งานละ100ต้นก็คือ ให้เราเก็บทุกวันนะคะ เก็บทุกวัน วันละ10กิโลนะคะ10กิโลทุกวันทุกวัน วันหนึ่ง500บาทนะคะ หรือ400บาท วันหนึ่ง500บาท ถ้าคิดอย่างต่ำ400บาทนะคะ400บาทเดือนหนึ่งก็ 12,000 บาทนะคะ คืออาชีพเสริมก็ถือว่าโอเคในสภาวะที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ ดูแลนะคะ บางคนอาจจะได้เยอะกว่านี้ บางคนอาจจะได้น้อยกว่านี้นะคะ ก็ บวกลบได้นะคะ ไม่แน่ไม่นอน เพราะว่า เขาก็เป็น พืชนะคะ ถ้าเราดูแลดี ผลผลิตก็จะเยอะขึ้นค่ะ มาดูกอนี้ค่ะ กอนี้ก็ นี่ค่ะหน่อดกมาก อย่างที่บอกไผ่จะมีอยู่2สายพันธุ์นะคะ แต่ว่าที่สวนของเรา จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ เป็นพันธุ์เบาที่ปลูกตั้งแต่เริ่มแรกที่ใช้ ที่ทำสวนแล้วค่ะ ที่ปลูกกับคุณตานะคะ ตั้งแต่ สมัยเด็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ออกดอกอะไรนะคะ ก็ ปลูกทำพันธุ์มาทุกปีนะคะ ทำพันธุ์ขายมาทุกปีแล้วก็ปลูกเองด้วย ก็ยังโอเคอยู่นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่ถือว่าโอเคนะคะ ของแถบหนองบัวลำพู เพราะว่า เท่าที่ปลูกมาพันธุ์นี้จะ เหมาะกับที่นี่นะคะ เหมาะกับดินที่นี่ ถ้าจะเป็นพันธุ์หนักนะคะ พันธุ์หนักเขาก็จะหน่อใหญ่ แต่ว่า หน่อจะไม่เยอะขนาดนี้ หน่อจะบางๆหน่อย แต่ว่าเขาก็ จะไปดกช่วงหน้าฝนเหมือนกันนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พามาดูสวนไผ่นะคะ แล้วก็ พามาดู การหาเงินง่ายๆนะคะ เพราะว่าไผ่เขาเป็นพืชตระกูลหญ้าอยู่แล้ว ก็ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายโตไว โรคไม่มีสารเคมีไม่ต้องนะคะ ปลูกครั้งเดียวก็เก็บนานเลยค่ะ ปีหนึ่งเก็บ9เดือนนะคะ ท่านผู้ชม สามารถเก็บในระยะยาวได้9เดือน ปลูก8เดือนนะคะ จะโตเต็มที่ แล้วก็ให้ผลผลิตเราไปอีก9เดือน ปลูกเดือนนี้ก็นับไปเลยค่ะ8เดือน ก็สามารถเก็บผลผลิตได้ แต่ว่าถ้าจะปลูกไผ่จริงๆ แนะนำปลูกก่อนหน้าฝนนะคะ ประมาณ ให้เขาติดก่อนเข้าหน้าฝนสักเดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็ประมาณช่วง ตุลาพฤศจิกาก็เริ่มแต่งกิ่งให้น้ำ เขาก็จะเริ่มออกช่วงมกรานะคะ ก็จะทันราคาพอดี นะคะ แล้วก็เก็บไปอีก9เดือน รับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้พามาดู แค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไร่สุขสวัสดิ์ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ